นี่คือ Galaxy M52 5G แฝดคนละฝากับ Galaxy A52s 5G ที่อุ้มเคยรีวิวกันไป ราคาเนี่ยเบากว่านิดนึง ซื้อได้ผ่านช่องทางออนไลน์ แล้วมีอะไรน่าสนใจอีกวันนี้อุ้มพาไปดูกันเลย เรื่องแรกนะคะที่อุ้มชอบมากๆกับตัว M52 5G แล้วคิดว่าทุกคนน่าจะชอบเหมือนกันก็คือน้ำหนักของมันนั่นเองค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะมากับน้ำหนักเพียงแค่ 170 กว่ากรัมเท่านั้น ถือว่าเป็นมือถือ 5G จากทาง Samsung เนี่ยที่น้ำหนักเบาสุดๆ มันดียังไงรู้ไหม เวลาคุณเอามาถ่ายเซลฟี่ใช่ไหมหรือเวลาคุณเอามาเล่นเกมมานั่งดูหนังนะคะ คุณก็ไม่ต้องรับภาระน้ำหนักนี้เยอะมากค่ะ แต่ว่าเบาแบบนี้มันมาพร้อมกับแบตขนาดใหญ่นะถึง 5,000 มิลลิแอมป์ยังไม่พอค่ะหน้าจอก็ใหญ่อีก จอตัวนี้เนี่ยมีขนาดนะคะอยู่ที่ 6.7 นิ้ว เป็นจอ Super AMOLED Display นะคะ โอ้โห สีสันเนี่ยแสดงผลได้สวยงามมากดูดิ แล้วก็คมชัดมากๆนะคะ ความละเอียดจะอยู่ในระดับ Full HD Plus ยังไม่พอทุกคนเขาให้นะคะ refresh rate มาถึง 120 Hz คุณสามารถเอามาใช้งานเนี่ยได้สบายๆเลยอ้าวแล้วเดี๋ยวอุ้มจะเปิดอันนี้ให้ดูนิดนึงค่ะ อุ้มเชื่อว่าหลายคนน่าจะอยากรู้แน่นอน Netflix นะคะ รองรับนะในส่วนที่เป็น L1 นะคะ ก็คือเป็นระดับสูงสุดของ Netflix นะตอนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณนะคะรับชมพวกซีรีส์ต่างๆนะ คุณก็สามารถที่จะดูได้แบบเต็มตาแบบนี้ และอัตราส่วนนี้นะคะ ถือว่าเป็นอัตราส่วนที่ดีเลย อันนี้เป็นขนาดปกติของทาง Netflix นะคะ อุ้มขยายฟึบ สังเกตดูว่า ดูดิ แทบจะไม่ทอน ส่วนไหนออกไปเลยมีแค่บนกับล่างนะคะ ที่แบบตัดออกไปนิดเดียวนะ แปลว่าคุณเนี่ยจะสามารถรับชมคอนเทนต์นะคะ แบบนี้ได้สบายๆเลย แล้วก็เนี่ยภาพสีสันนะคะ รวมทั้ง skin tone เนี่ยทำออกมาได้ดีนะ แล้วก็รู้สึกว่าด้านล่างเนี่ยก็ขอบเล็กลงเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยซ้ายขวานะคะ ด้านบนเนี่ยขอบเล็กอยู่แล้วนะ ด้านล่างเนี่ยเล็กลงกว่าเดิมเยอะนะ นิ้วประทับใจนะคะ ตัวกล้องหน้าเนี่ยจะอยู่บริเวณตรงนี้เนาะ ก็เขาก็พยายามทำให้เล็กแหละ แต่ก็ ยังใหญ่ไปนิดนึงนะคะ แต่โดยรวมเนี่ยถือว่าดีเลย ตัวนี้นะคะจะมากับพอร์ตนะ USB Type C นะคะ แล้วก็ลำโพงจะอยู่ด้านล่างอย่างเดียวนะคะ อันนี้ก็แอบนิดนึง ถ้ามันมีสเตอริโอมาให้เนี่ยจะ perfect มากๆเลย และสีที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือสีดำนั่นเอง เขามีอีก 2 สีให้เลือกนะคะ มีสีเป็น light blue กับสีขาวค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบในสไตล์ไหน โดยรวมดีไซน์ออกมาได้สำหรับอุ้มเนี่ยด้านหลังอุ้มว่ากลางๆสำหรับอุ้มนะ แต่ว่าด้านหน้าตรงหน้าจอเนี่ยกับน้ำหนักเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยสำหรับเรื่องของ performance นะคะ ตัวนี้เนี่ยเหมือนที่บอกไปว่าเป็นแฝดกับตัว A52s 5G ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ชิปตัวเดียวกันมานะคะ Qualcomm Snapdragon 778 5G ค่ะอุ้มเอามาเล่นเกมเนี่ยก็ถือว่ามันดีนะ แต่ว่าติดนิดนึงหน้าจอมันหนืดไปนิดนึงค่ะ ก็ใครที่ซื้อมาอุ้มว่าเอาพวก nano coating มาทาๆนิดนึงให้มันลื่นๆหน่อยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ RAM 8 กิกนะคะ ความจุเนี่ยให้มา 128 กิกนะ แล้วก็สามารถจะเพิ่มนะคะในส่วนของ Memory เนี่ยได้สูงสุดถึง 1 เทราไบต์เลยทีเดียวนะ ทีนี้เนี่ยเวลาเอามาเล่น RoV เป็นยังไงบ้างนะคะ RoV เนี่ยเหมือนที่บอกไปก็ลื่นๆ สนุกดีนะ แต่จังหวะถอยหลังอาจจะมีแบบ เอ๊ะ งงๆบ้างนะคะ บางจังหวะนะ มีความรู้สึกอยู่บ้างนะแต่ว่าข้อดีสำคัญของมันเลยคือแบตเตอรี่ค่ะ แบตตัวนี้เนี่ยก้อนใหญ่กว่า A52s 5G นะ มากับแบตขนาดถึง 5,000 มิลลิแอมป์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชอบเล่นเกมแล้วแบบไม่อยากจะชาร์จบ่อยๆนะ ตัวนี้ก็ถือว่าเหมาะมากๆเลยค่ะ แล้วก็ยังมีนะคะในส่วนที่เป็นระบบนะ fast charge 25 วัตต์มาให้ด้วย แล้วอย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะว่าขอบเนี่ยมันบางดี แล้วก็อัตราส่วนเนี่ยมันค่อนข้างยาวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะได้พื้นที่นะคะซ้ายขวาเนี่ยในการเล่นเกมกลับมาค่อนข้างเยอะเลย และที่สำคัญนะคะ ถ้าดูดีๆสีสันสวยมาก นี่มันเป็น map ใหม่ใช่ไหมคุณดูรายละเอียดของภาพต่างๆดี โอ้โห สวยมากๆนะคะ พอมาเล่นบนจอนี้ เรื่องแบตนะ เวลาอุ้มใช้งานไปนะคะ ก็ไม่ได้รู้สึกว่ากินแบตเยอะมากนะ อย่างเล่นเกมนี้นะคะ ตาหนึ่งก็หมดประมาณ 4-5% แบบนี้ก็ปกตินะคะแต่ว่าเรื่องความร้อนว่าทำได้ดีนะ จัดการความร้อนได้แบบ ดีอ่ะ คือเล่นอุ้มเล่นนะคะ อุ้มเล่น Speed Drifter ต่อกันหลายเกมมากนะ เครื่องมันยังไม่ร้อนเลยอ่ะ อันนี้เป็นข้อดีมากๆนะคะ ของวัสดุในรูปแบบที่เป็นแบบนี้นะอ๋อแต่บอกก่อนนะคะว่าตัวนี้สามารถเล่น RoV ได้ที่ 30 fps นะคะ ไม่สามารถจะปรับเป็น High Frame Rate ได้ค่ะ การใช้งานทั่วๆไปอุ้มถือว่าทำออกมาได้ลื่นไหลเลยนะ ถือว่าผ่านเลยล่ะ ต่อที่เรื่องของกล้องกันบ้างนะคะ เจ้าตัวนี้จะมาพร้อมกับกล้องหลังทั้งหมด 3 เลนส์ด้วยกัน ประกอบไปด้วยนะคะ เลนส์ wide เลนส์ ultra wide แล้วก็เลนส์ macro สำหรับเลนส์ wide เนี่ยจะความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้านะคะ กล้องหน้าจะอยู่ตรงนี้นะ ความละเอียดอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลค่ะ สิ่งที่ดีที่สุดของตัว M52 5G ก็คือการนำเอานะฟังก์ชัน Single Take นะคะ ที่อยู่ในตัวท็อปตัวแพงๆเนี่ยมาใส่ไว้ในเครื่องนี้ วิธีการทำงานของมันนะคะ ก็คือการที่คุณเนี่ยกดถ่ายรูปเนี่ยเพียงแค่ครั้งเดียว ตัว AI นะคะมันจะประมวลผลให้เรานะทำให้ได้ภาพและวิดีโอออกมารวมกันนะคะ 10 ภาพวิดีโอนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณกดนะคะ สมมุติคุณกดถ่ายครั้งหนึ่งคุณจะได้วิดีโอสั้นๆมา คุณจะได้ภาพนิ่งนะคะ คุณจะได้ภาพขาวดำคุณอาจจะได้ภาพ portrait นะคะ ก็แล้วแต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยประมวลผลอะไรออกมาให้เรา เพราะฉะนั้นเนี่ยช็อตบางช็อตนะคะ ที่เราเนี่ยใช้ Single Take ถ่าย คุณก็อาจจะได้ภาพนะที่มีความแตกต่างนะคะ กับการถ่ายภาพและวิดีโอในรูปแบบอื่นๆไปเลย แล้วก็เอาไปอัพลงโซเชียลนะคะ สบายๆเลยนะ อันนี้คุณสามารถเลือกได้ว่าต้องการภาพไหนหรือว่าภาพไหนนะคะ คุณภาพภาพนะของ Samsung อันนี้อุ้มไม่ห่วงอยู่แล้ว เพราะว่าสามารถทำนะคะ ที่ราคานี้เนี่ยก็ทำหน้าชัดหลังเบลอออกมาได้สวยงามอย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ระยะมิติของภาพเนี่ยสวยงามเลยเห็นไหมมีการแบ่งนะคะอย่าง Skin tone เนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าหลอกนะคะ แล้วก็เขาเนี่ยเหมือนที่เคยบอกไปเขาชอบสีเขียวนะเขาชอบสีฟ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาไปถ่ายต้นไม้นะคะ ไปถ่ายคน แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ในครั้งนี้เนี่ยอุ้มรู้สึกว่า Samsung นะสามารถทำ bokeh นะคะออกมาได้กลมโตกว่าเดิม อย่างตัว M52 นะคะ 5G ตัวนี้เนี่ย bokeh เนี่ยถือว่ากลมเลยนะคะ แล้วก็หลาย ๆ ภาพที่ถ่ายออกมาเนี่ยเฮ้ยบางภาพไม่นึกว่าจะมี bokeh อ้าวติด bokeh นะคะ แล้วก็สามารถตัดขอบเนี่ยดูดิขนาดผมจะงอยตรงนี้ของพี่บีมนะคะ ยังสามารถตัดออกมาได้ดูดีเลยนะ อันนี้ก็เป็นความสามารถหนึ่งนะคะของ Samsung Galaxy M52 5G แล้วก็แน่นอนว่าหลอดไม่ขาดนะคะสำหรับคนที่ชอบไปถ่ายพวกแบบคาเฟ่ถ่ายนงถ่ายน้ำอะไรแบบนี้นะ แปลว่านะคะถ้าคุณใช้เจ้าเครื่องนี้นะ คุณก็สามารถอยู่ในโลกโซเชียลเนี่ยได้สบายๆ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในโลกของ Facebook Instagram หรือว่าเอาไปถ่าย TikTok เองก็ตาม สรุปแล้วนะคะ Galaxy M52 5G เนี่ยเหมาะกับใครสำหรับอุ้มนะคิดว่าเหมาะกับคนในหลาย ๆ วัยเลย โดยเฉพาะคนที่กำลังหามือถือในกลุ่มราคาไม่เกิน 14,000 บาทค่ะ เพราะเจ้าตัวนี้นะคะมากับราคาเพียงแค่ 13,499 บาท วางจำหน่ายนะคะในเฉพาะช่องทางออนไลน์เท่านั้นก็คือ samsung.com JD Central นะคะ Shopee แล้วก็ Lazada นั่นเอง คุณนะไม่ได้ได้แค่มือถือนะคะ แต่ว่ามันจะมีสิทธิพิเศษต่างๆเนี่ยที่ทาง Samsung เตรียมไว้ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ YouTube Premium คุณดูได้ฟรี 2 เดือนนะ มี Spotify Premium นะคะ รับฟรีไป 3 เดือน แล้วก็มีส่วนที่เป็น Adobe Lightroom Premium นะคะ ก็ได้ฟรีไป 2 เดือน ให้ดาวน์โหลดใน Galaxy Store นะคะวันนี้นะคะขอฝากนะ Galaxy M52 5G ไว้ประมาณนี้ละกัน ชอบไม่ชอบยังไงนะคะ คอมเมนต์ไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะ ยังไงฝากกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ